มาเลยครับกระท่อมทุ่งนาเราดูเลยบะก็บะตู้ พอจะพด หมดทำไมเซิน เดี๋ยวก็ปัวหมดทำไมเซิน ตูนอปั๊บทีมู อืมตู ตูนอ จำโคง กระท่อมของเราตุตราแต่สันนิงอ เออ เออ เออมันสุกยังนะมันสุกยัง สุกยังนะโอ้ยยายเออยังคลุกอยู่ใช่ไหม น้ำปลาสูตรเดิมอีกดิ อืม
เราสิมาถ่ายรูปกันนะคะ โอ้หนูหิน
หนูหนูหินหนูหนูหิน โอ้โอ้อะ
เอ๋มันหนักกว่า
กระดาวกระดาว
เออใช่
หักไม้หักไป
เฮ้ยกระเด็นมาถึงนี่เลย
โอ้ทั้งพิงทั้งกิ่งเลย
เป็นไร
เอาเอาไม่เอายังไม่คลุกน้ำปลานี่ โอ้
ครูคะการเจาะน้ำมันครู
นั่นกระท่อมครูมาแล้ว
ใช้การเจาะน้ำมันขวด
อุ้ยดูแฮคุณสิ
ฮะ นั่นแหละครูเห็นไอ้ที่มาเมื่อกี้น่ะมันจะเจาะใช่ไหมอืม
เองเราได้ที่นั่งหน่อยแล้ว
ใจ
เดี๋ยวใคร
หาวาง
เอ้ย ยังไม่ฉลองวันนี้ดอกต้องตั้งเสาก่อนไหมนั่นท่อเห็นไหมนั่น
วันหลังก็ได้
เออเห็นไหมเดี๋ยวต้องใส่หลังคาก่อน
เอา เอา
ก็สะพานข้ามไปนี้แหละทำสะพานเข้าไปอยู่
ต้นข้าวเลยใช่ไหมคะ
โอ้ไม่เน้นทำนาแล้วเน้นวิวสวย
แล้วพ่อแม่อื่นไม่มา
ตรงนี้เหรอ
<laughs> ฮะ
พ่อแม่อื่นไม่มาไหม
ทำทางไปตรงนี้
ใช่เนี่ยทางตรงนี้แหละ ตรงนั้นเราไปตรงหากระท่อม
เอาด้านล่างเป็นแอ่งน้ำก็ได้นะคะ
ไหน
ด้านล่างเป็นน้ำแล้วก็ทำสะพานข้ามไป
ใช่ ใช่ก็เนี่ยเห็นไหมท่อคุณจะตั้งขึ้นเอาอันนี้ไปตั้ง แล้วทำสะพานเข้าไปนั่ง ในเล่นพักผ่อนกลางทุ่งนา
เอ๊ะเรามีที่นั่งแล้ว
รู้จักกัน
เออ ถ้ามาปั๊บครัวก็มีแหละเดี๋ยวไปเธอก็หาแต่กลับมาปั๊บ
บ้านหลังที่สองครูคะแล้วครูจะทำบันไดไหมอ่ะแบบ
ข้าวก็มี อืม สะพานเข้าไป
เอาน้ำปลากับน้ำมันบ้านหลัง
รู้จักสะพานไหมไม่บันไดเหรออืม
กิ่งตอนนั้นอยู่ปสี่
บ้านหลังที่สาม
ไม้
บ้านหลังที่สี่
เอ้ยเขาว่าเขามีที่
แผ่น
แล้วน้ำปลากับ
สิงหลายที่
แผ่นสำเร็จรูปอ่ะเหมือนโรงเรียนอ่ะที่เธอกระโดดน่ะ
หนูว่าหนูมีบ้านหลังที่
อืม
อ๋อ
สี่แล้วอ่ะ
อยู่มสามเลย
อืม
เองคูณ
รู้สึกมีที่สิงหลายที่เลย
เออครูได้อยู่อยู่นาดูหน่อยเห็นไหม
เอง
ที่บ้านน้องบ้านยาย
มีสองขวดอันไหน
ไม่
เองมาฝาฝาฝาเองเรามีแบบ
พี่เกซ้ำชั้น
ที่สิงหลายที่มากปลาแท้เหรเหรอที่กินเกย์
เลย มีบ้านหลังที่
เอาเคยดูครูไหมจะรับแขกอ่ะ <laughs> แต่กูจะให้หลังเนี่ย
เออใส่น้ำมันด้วยเหรอ
ของ ของลูกครูคนละหลัง
ใส่ทำไม
อืม
น้ำมันพืชปลาอื่น
เห็นไหมวันนี้ครูเจ้านี่มา มาทุกเย็นหิ้วเบียร์มาให้ครูด้วย อยู่อยู่เออแต่ก่อนเนี่ยไม่มาที
น้ำปลา
พอมี มีมีอะไรมีห้องน้ำมีน้ำมีเดี๋ยวก็จะเป็นครัวเสร็จก็สะดวกต่อไป
สอง
ต่อไปสงสัยจะได้มากินข้าวนี่แหละ หุงข้าวอะไรใช้ฟืนใช้หุง แล้วอยากอยากมากินมีนี่เครื่องปรุงมีหาแต่กลับมาทำเอง
วีลิกูด
เหมือนลูกครูก็มาเห็นไหมเสาร์ที่ผ่านมาก็พาเพื่อนมาย่างปลานู่นยกท่อมไปนู่น
โอ้โห
เออเราไปตกปลาแล้วก็เอาปลามาย่าง
นี่ซื้อซื้อเอาไม่ไม่ง่ายกว่านี่นี่
ปลาถ่าย
ไอไอไอตกเอาง่ายไปนะตอนนี้เขาก็ไปตกตกมากินหมดแล้วอืม
จิ้มปลานี่
โอ
ปลานี่
้
เป็นจังไหนอร่อยบ่
โอ้โห ตาโตด้วย
เค็มไหม ไม่เหลือปะ
เอาวางรูปไว้ก่อนก็ได้เอิญ
น้ำปลาที่มันมีหน่อไม้อ่ะเอามา เออน้ำปลาตาหน่อไม้อ่ะนั่นแหละ
เอา เสร็จยังล่ะโอ้กำลังคลุกใช่ไหม
เธอน้ำปลาเนี่ยน้ำปลาเลยวะ
เพราะว่าหอยเป๋าฮื้ออร่อย
ทำไมมันเป็นปลาหมึก
นี่เมกะเซฟเนี่ยอร่อยกว่า
ที่เป็นปลาหมึกอ่ะ
ข้าวกินอร่อยเขา
เออนี่เมกะเซฟนี่นี่ตัวนี้
ข้าวกินอร่อย
อืม
เออที่บ้านหนูก็ใช้แบบนี้
เออเขาไว้คลุกข้าวน้ำน้ำปลากิน
ไม่
อร่อยกว่าผงชูรสกว่าหอยหอยอะไรเป่าฮื้อนี่
ใช่หอยเป๋าฮื้อแม่หนูกิน
กูว่า
บ้าน
ถ้ามันก็ใส่น้ำปลาอีกนะใส่น้ำปลายังไงเอิญคลุกกัน
เสร็จแล้ว
อืม
มันช้อนเขาไว้
ถ้าบีบเครื่องปรุงบีบมะนาวใส่เพิ่มก็ได้เพราะว่าจะเป็นเหมือนกับ อะไรนะ
ที่นี่ที่แรก
ยำเลยเนาะ
ที่
เป็นเหมือนยำเลย
ทำไม โยนใส่กูที่จะทำแบบ
อืม
ไอ้นี่เอ้ย
นะที่มันมีสมาธิกับการเออ
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
รอคนรอรอกินก็รอ
ไอ้ปาล์ม
ไอ้
อืม เห็นไหม ได้กินทุกวันเลยตั้งแต่เนี่ยพฤหัสศุกร์จันทร์
ถ้าเสาร์อาทิตย์ยิ่งดี
วีเหลือหรอ
ไอ้ฟาร์ม
เออเนอะยังยอหยอกกันหยอกกันอีก
เออโยก
เอาลุย
เอามากินเร็วไอ้ฟาร์มการเอาแมวไปฟาร์มไอ้คิวไอ้พูดไอ้โฟ
ลุยเลยเออลุยเลยเอา เออ
เฮ้ยเราแล้วเราจะจำช้อนเราได้ไหมวะ
ไอ้พิม
เออก็มือเอาแบบเหมือนเหมือนจะกิ่งนี่แหละมือแบบนั้นแหละดีที่สุดเออมันถึงจะเป็นธรรมชาติเออเห็นไหมมัน ธรรมชาติกินกินเส้น
อร่อยถูกใจทำไมถูกลืม
เออ เออโอ้อย่าพูด
ไอ้แมวไอ้กัดกัดกัดลูกพอดีเลยเอาน้ำปลาให้
แอม
อืม
หน่อยค่ะ
เออจืดใช่ไหม
เอาน้ำปลาแท้
กูว่า
เอาหน่อไม้อ่ะกัด
ไม่มีดอก มันมี
ไม่มีหน่อไม้มีแต่ตาปลา
เอาน้ำปลาแด
ที่พรสกัด
เอา
ทิพรสอืม
ที่พรส ถ้ารสไม่อร่อย
เอาไม่ก็เซฟก็ได้เพราะมันคลุกกับข้าวอร่อย
เอาน้ำปลาแท้ไปนั่นน่ะ
เออตอนเด็กหนูเคยโดนหลอก
ดอกอะไร
พอน้ำปลา
เอาไม่ก็เซฟมันอ่ะ
น้ำปลาแท้เออนั่นแหละเอามา
ขวดนี้หนูเคยโดนหลอก
อันนี้มันแพงกว่าเขาดิ
ขวดนี้
ฮะ มันมองยากใช่ไหมว่ามีน้ำปลาหรือไม่มีน้ำปลานี่ไง
ไม่หนูโดนหลอกว่าตอนเด็กอะหนูไปไปไปซื้อของ
น้ำโค้ก
แล้วทีนี้ป้าหนูก็บอกว่า อันเนี้ยน้ำปลาตอนเนี้ยมันหวานมาก
หวานมาก
มาคลุกกินกับข้าวอร่อย
ข้าวเออ เออ
พอทีนี้หนูก็ใส่แบบ
ใส่เยอะ
นี่มันหวานนี่เออมันหวานนี่
แล้วกินไปหนูไม่กินอีกเลย
เออ
เค็มเอง
ใส่แบบไม่หยุดอ่ะ
แต่มันกลิ่นมันหอมกว่ากว่าอะไรที่พรส
อร่อยหวานเด็ก เออแล้วมาใส่ เออเอามาใส่
เอาคลุกคลุกเออพออู้
มันจืด
ใครแสดงว่าเจาะเปิดฝาใหญ่เนาะ
เออ
อืม
มันแถมอันนี้มา
เออแบบนั้นใส่ไม่ยั้งมือเลยนะ
เองกินเลยเนี่ย
เองกินมาคนเดียวเหรอพูด
เออปลาแท้ด้วย
น้ำปลาเทงอันนี้แพงดิแพงกว่าที่พรสอีก
แต่ก็อร่อย
แต่ก็อร่อยเออมีแต่ตรงนั้นเลยเนาะ
ก็ ส่วนมากคนไม่ซื้อขวดใหญ่ก็ซื้อขวดกลาง
ก็ชิมสิชิมดูสิ ก็ชิมสิ
เอาชิมเลยก็ นั่นแหละ นิ้วมือนั่นแหละเออต้องการแบบนี้แหละ อืม มันถึงจะเป็นธรรมชาติ
อร่อยเด้อจ้ะ เอาอีกแล้ว อ่า ไม่ไม่ปลา
โอ้ไม่เห็นหน้าโฟกัสไว้ทางนี้
อร่อย
อร่อย อร่อย หนูทำให้เขาก็ยกกระท่อมลง
อร่อยจังวะ
จะได้ร้องเพลงในวันนี้อ่ะ กับบรรยากาศ อะไร ฮะ คือเหลือโรงเรียนคนไหน
คิวพรุ่งนี้ใส่เสื้อเหลืองโรงเรียน
อ๋อพรุ่งนี้นะ
ผ้าใบเขาซักแล้วเสื้อเหลืองโรงเรียนผ้าใบเขาแบบตกขี้โคลนอ่ะเอาไง
พรุ่งนี้อะไรไอ้ซ้อมให้มันมันชุดพละอันนี้มันชุดนักเรียนก็ไม่อยากให้ซ้อมหนัก
เขาไม่ซัก
เขาไม่ซัก
รองเท้านะไม่ใช่
มันต้องเอาให้มันตีให้ได้นะอืมเป้าหมายของครูต้อง ตั้งได้ตีได้อืม
เขาว่าเราทำได้
เอาเอาให้เอาให้ไปเจออนุบาลบ้านกวดให้ให้ทึ่งกับเราอ่ะเออ แล้วอันนี้แบบแข่งแบบแพ้คัดออกเลยอ่ะเราก็ต้อง ต้องเรียกว่านิ่งเนี่ย เพราะว่าเขาเจอเขาแข่งแบบเขาโต้กลับมาเนี่ยเราต้องพร้อม เขาเรียกแบบบ้านนอก เหมือนเหมือนเทซ้อมกับผู้ชายกันแหละ แพ้คัดออกเอง มันหลายโรงเนาะไปเจอกันหมดเหมือนเหมือนกับ นิคมเห็นไหมแข่งจนสุดท้ายมาเราชนะหมดสุดท้ายมาก็ไม่ได้ชิง
เออแม่งไม่น่าชนะหมด
อืม
เออแม่ง
จะจะพ่อไอ้กิ่งบนจนนะ <laughs> บนจนเออ
เออแม่เขาก็บ่น พ่อเขายังบ่นเลย
เขาก็บ่นอยู่แหละมันมันไม่ควรที่อย่างนี้นะเวลานั้น ที่หนึ่งมันต้องเจอที่สี่ ที่สองเจอที่สามตามลำดับที่แข่งกันหมดนะอันนี้มาเอาที่หนึ่งเจอที่สาม ที่สองเจอที่สี่เขาใครก็อยากเป็นที่สองแหละเพราะจะเจอที่อ่อนสุดไงนะแข่งนะจัดไม่ถูก อืม
เราแพ้นิคมดีกว่า
เออ
อืม
เราไม่น่าไปตีตื้นเลยสองหนึ่งอ่ะ
วันนั้นเราเราหนึ่งกับลูกด้วย อืมกับลูกเรายังไม่คุ้นเคยไง
กินได้หมดนะ
อืม นู่นลงแล้วกระท่อมครู สงสัยจะได้ต่อ ที่ยืดออกมาอีกมั้งแต่ครูว่าเอาไว้หลังๆหนึ่ง มีแปดมีหก ลูกมีสามเมียหนึ่ง ผัวสอง ถูกไหม สองหลังไงก็มีหกหกนาต้องมีกระท่อมทุกนายกให้ลูก
มาเงี้ย
ไว้ให้เขามาพาเพื่อนมาอะไรมาอยู่มาเที่ยว แล้วเราก็จะได้เห็นว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงดูเขาอยู่ในกลุ่มเป็นยังไง จะปล่อยให้เขาไปเล่นแต่ที่อื่น พอครูรับแขกอืม
ว่าเราต้องสลับที่กันแล้วเอิญ
ครูถึงครูถึงอยากต้องทำคลิปไว้ไว้มาเนี่ยมาฉายวิดีโอไว้ มานั่งกินกาแฟกินอะไรปั๊บ ดูคลิป คลิปธรรมชาติแบบนี้แหละ คลิปแบบดิบๆไม่ต้องปรุงแต่ง
มันสูตรอะไรทางนี้
ไปสุด
เหลือต่อไปถ้าปรุงแต่งก็มีหน้าที่ตัดต่อเธอต้องตัดต่อให้ อืมใช้พุทธ
ดีนะไม่ลวกใส่หน้า
ให้มันอร่อย
เอากล้องหลายอันปั๊บมันก็จะได้ภาพหลายภาพ วันนี้โฟกัสจะร้องได้ไหมเนาะ มีคนเยอะเดี๋ยวอายอีกอืมโฟกัสที่ขี้อายด้วยไม่ค่อยมีความมั่นใจด้วยอืม
ได้แหละ
อืม
แม่เองมันจะสามนิ้วไม่ถนัด
เธอถ้าเธอถ้าเธอสั่นนะต่อไปเธอยังเป็นแบบนี้แหละถ้าเธอเฉยๆปั๊บคิดปกติ
สองนิ้วยังพูดเลย
อืม
ห้านิ้วยังไม่พูดเลย
นะเหมือนกับยายอะไรนะ ที่อยู่กับเธอเนี่ยยายอะไร
พี่แก้ม
เออกู กูกูสอนให้พูดจนแหกล้าแสดงออกอะแต่ก่อนไม่เคยกล้าพูดกับใครหรอก อืม จนกูให้เป็นกรรมการด้วยอืมเป็น นักกรรมการนี่ให้ออกไปพูดออกไปรายงานนี่กล้าพูดกล้าอะไร แต่ก่อนไม่พูดเลยเนาะโฟกัสอืม
ทำไมตอนนี้เข้าปากมาก
อ่าเออเออเออนั่นแหละแต่ก่อนไม่มันชดเชยกับตอนก่อนไม่ค่อยพูดไง
เหมือนเขาอัดไอเอิญกินยั่ว
เออเออเออ อู้
ห้านิ้ว
หมดอีกนี่ว่านี่หมดอีกนี่โอ้กินแบบ
สองห่อนะนี่
อืม พอรู้ว่าห่อหนึ่งไม่พอ
อิ่มพอหนึ่ง
เธอว่ามาม่ากี่กี่ห่อ
อุ้ยเยอะแน่
เป็นสิบกว่าเนาะ
อืม
เกิน
แล้วก็ เกินสิบ
อืม
ทำไมเราบวมไหนเอง ไอคิว
อ่ะ เดี๋ยวยาย กระท่อมยังไม่ฉลองก็ต้องตั้งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวว่าฉลองกระท่อม
เอาไม่เอิญนะ